เปลี่ยนเป็นสิบหกกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวต้องคลายคลายโซ่ออกก่อนในการไขครับเบอร์สิบเก้าฝั่งนู้นส่วนใหญ่ฝั่งซ้ายมันจะไม่ค่อยหมุนตามนะครับใช้สิบเก้าอย่างเดียวถ้าหมุนตามก็ใช้เบอร์สิบเจ็ดให้มันพอรวมพอครับเนี่ยเบอร์สิบสองครับ ตรงนี้ครับเบอร์สิบสองคลายออกมาหน่อยเดียวถ้าเราจะให้โซ่หย่อนนะครับเราก็ คลายสิบสองออก แล้วก็คลายเบอร์สิบเข้าไปครับ ก็ เกี่ยวเกี่ยวโซ่ครับ ใช้มือแล้วก็ได้นะครับ จะร้อนไหมเนี่ย นี่ครับ
นี่ครับมากันจะจับโซ่ไว้ครับแล้วก็สเตอร์มา กำลังร้อนเลยห้าสิบห้าเปลี่ยนเป็นสิบหกครับ นี่เป็นของแดดนะครับ ของสแลบไม่มีครับแถวบ้านหาไม่เจอ
ใช้ของแดดแทน สิบหกนะ เสียบเข้าไป ที่ถอดไม้ก็เสียบเข้าไปงั้นนะ นะครับปึ๊บเข้าไปสวยงาม ใส่แหวนครับ แล้วก็หมุนแหวนให้มันตรงกับรูน็อต ปึ๊บแล้วก็ใส่น็อตตามไปครับเบอร์สิบ มือไขไปก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบกันนะครับ
เห็นเหนื่อยเลย ได้ร้อยสามแปดครับ แต่ไม่รู้ไมล์วิ่งเท่าไหร่ น่าจะร้อยสี่สองร้อยสี่สามครับเมื่อกี้ ผมว่าถ้าตัดร้อยห้าสิบสองได้นี่ก็ ร้อยสี่น่าจะมีครับ